อันนี้มันคือสะพานอะไรคะเนี่ย
สะพานลอยน้ำครับ
สะพานลอยน้ำอ๋อ
ครับ
เพิ่งสร้างมาใหม่เลยเนาะ
ครับ
โอเคแล้ววัตถุประสงค์ทำอะไรคะพี่
ก็ให้ประชาชนได้มาเที่ยวมาชมพักผ่อน
อ๋อ
ครับ เดินถ่ายรูปปีนภูผาอะไรนะ
ค่ะอ๋อโอเคเนาะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เนาะ
ครับใช่ครับ
อืม
ความนักท่องเที่ยวต่าง
อ๋อ
จะได้เจริญ
โอเคดีมากเลยค่ะอันนี้เป็นพี่เจ้าหน้าที่นะคะถามเขาว่าเอาไว้ทำอะไรเราอยากรู้เนาะขอบคุณมากนะคะ เป็นเขาเป็นทำเป็นสะพานเรือเนี่ยค่ะ ดูนะคะเนี่ย พี่เขาบอกได้ปูกับหอยค่ะที่หาอยู่เนี่ยแล้วน้ำมันลงมากเลยเนาะพี่วันนี้เนาะ
อันนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ
อ๋อเริ่มขึ้นแล้วเหรออ๋อ ตอนนี้
เรือเลยครับ
อ๋อตอนแรกลงเยอะกว่านี้ ในอันนี้เขาเรียกอะไรคะพี่ที่พี่ถืออยู่เนี่ย ที่อะไรนะ ไม่ไอกระไออันเนี้ย <laughs> ที่ใส่อ่ะกระชังเหรอเขาเรียกกระชังเนาะ เดี๋ยวดูกระชังของพี่เขานะคะว่ามันเยอะแค่ไหน นี่กลุ่มนี้กำลังหา เลย นี่ในกระชังเขาอะค่ะเขามีกระชังมาใส่ แสดงว่าเขามาหาบ่อย เขาบอกหาเอาไปทำทานเองนะไม่ได้ขายมีปูมีหอยค่ะส่วนใหญ่ นี่กระชังโอ้โห มีหอยมีปู หอยอะไรบ้างอะพี่ส่วนใหญ่ หอยตลับอ๋อไปทำทานเองค่ะที่นี่ หอยตลับหอยตลับอร่อยอร่อยขอบคุณมากเลยค่ะ จับปูได้ปูดิ้นปูเยอะอ๋อที่นี่ได้ปูเยอะ ดิ้นอยู่ในมือเขาเลยค่ะ อยู่ในมือพี่เขาเลย อ๋อ
โอ้มีแต่ปูนี่นาย
เอาปูนี่ไปยำได้นะคะเนี่ย
ได้หอยวะเนี่ย
นี่ค่ะ
ได้หอยวะ
ปูเยอะปูเยอะเลย
โอ้หอย
ปูนี่ทำอะไรคะตัวเล็กๆยำเหรอ
ยำก็ได้
ยำก็ได้เนาะอ๋อไปดอง โอ้ใส่ส้มตำโอ้สดๆเลยค่ะเนี่ย สดดิ้นดึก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  ดูบรรยากาศอีกมุมนึงนะคะ พอน้ำลงมาสวยเนาะ สวยเลย